pug สปอยวันนี้เราจะมาสปอยพลิกฟ้าท้าสวรรค์หรือที่เรารู้จักกันดีว่าอสูรพลิกฟ้านั่นแหละ ตอนที่ ยี่สิบ ตอนนี้ครับมีอะไรน่าสนใจเราจะทำการแกะกันต้องบอกก่อนว่าสำหรับเรื่องนี้เนี่ยมีทั้งเวอร์ชันนิยายเวอร์ชันอนิเมะเวอร์ชันมังงะเรียกว่าสามเวอร์ชันมาพร้อมหน้าพร้อมตาให้เราเลือกสรรเลือกดูกันได้อย่างเต็มที่ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนละกันนะครับวันนี้เราจะมาแกะตัวอย่างของในอนิเมะกันว่ามีอะไรน่าสนใจมั่งเดี๋ยวเราจะอธิบายไปทีละฉากเลยแบบง่ายๆเข้าใจแบบชัดเจนรวดเดียวจบนะครับผมไป เปิดมาเราจะเห็นคู่รักนะครับก็คือหยุนเซอร์กับหลานเซียนเหลอเนี่ยกำลังนั่งคุยกันเนื่องจากทางด้านเสี่ยวเซอร์ครับเขาจับได้ว่าหลานเซียนเหลอเนี่ยทำการโกหกเขาเรื่องสถานะนางเป็นถึงองค์หญิงแขกคาวที่งามล้ำเลิศแห่งราชวงศ์แต่ตัวนางเนี่ยกลับปกปิดสถานะกับเขาทางด้านเสี่ยวเซอร์ก็เลยไม่พอใจก็เลยแกล้งหน่อยนางเดินหนีนางไปจะเรียกว่าพุ่งหนีก็ได้สุดท้ายเนี่ยทางด้านของหลานเซียนเหลอเองก็ร้องไห้ออกมาเสี่ยวเซอร์ก็เลยต้องกลับมาปลอบบอกว่าเขาเนี่ยล้อเล่นการที่ท้ายผู้หญิงตัวเองเนี่ยต้องร้องไห้ถือว่าบุรุษคนนั้นเนี่ยไม่ใช่ลูกผู้ชายหลังจากปลอบกันเสร็จแล้วหลานเซียนเหลอก็บอกว่าสาเหตุที่นางต้องปกปิดเป็นเพราะว่าตัวนางเนี่ยต้องการหาหมอหายารักษาให้กับท่านพ่อของนางท่านพ่อของนางล้มป่วยเหล่าบรรดาองค์ชายทั้งหลายก็คิดจะแย่งบัลลังก์กันทั้งที่ท่านพ่อนางเนี่ยยังไม่ได้ตายจากไปเสียทีเดียวยุนเซอร์พอได้ยินแบบนั้นก็เลยบอกว่าเอางี้ละกันทำไมไม่ให้ข้าไปตรวจดูล่ะข้าเนี่ยหมอเทวดานะฝีมือล้ำเลิศประเสริฐศรีเลยบอกให้ทางด้านของหลานเซียนเหลอคิดนึกว่าเฮ้ยยุนเซอร์เนี่ยล้อเล่นหรือเปล่าทีแรกนางก็ไม่ได้คิดเป็นจริงเป็นจังมากอ่ะไหนๆก็ลองดูแล้วกันถือว่าเป็นความหวังเส้นหนึ่งถ้ารักษาได้ก็โชคดีไปถ้ารักษาไม่ได้ก็ถือว่าพาลูกเขยเนี่ยไปหาพ่อตาแล้วกันนะ หลังจากมาถึงปุ๊บทางด้านเสี่ยวเซอร์เองมองอาการตรวจสอบปุ๊บก็รู้ทันทีว่าตอนนี้จักรพรรดิเป็นโรคอะไรหยุนเซอร์ก็เลยบอกว่าถ้าท่านอยากให้ข้าตรวจสอบแบบละเอียดให้ข้าลงมือผ่าหน้าอกของท่านและท่านจะรู้ว่าท่านเจอกับอะไรอยู่กันแน่สุดท้ายจักรพรรดิก็เลยยินดีให้ทางด้านหยุนเซอร์เนี่ยเปิดหน้าอกให้หลังจากเปิดหน้าอกเสร็จก็เห็นปรสิตที่มีชื่อว่าปรสิตกลืนจิตผูกชีพจรซึ่งไอ้ปรสิตนี้เนี่ยเมื่อไหร่ที่มันตายเจ้าของร่างจะตายไปด้วยต้องใช้เจ้าบุผาผานวิญญาณในการกำจัดมันออกเท่านั้นถึงจะช่วยนะทางด้านของเสด็จพ่อของหลานเชียนเหลอเนี่ยได้ถ้าเกิดไปบังคับเอามันออกแล้วก็นะจะเกิดความบรรลัยกับเจ้าของร่างแน่นอนแต่ถ้าปล่อยมันเอาไว้เรื่อยๆสุดท้ายเจ้าของร่างก็จะตายในไม่ช้าก็เร็วเหมือนกันเท่ากับว่าไม่เอาออกก็ตายเอาออกก็ตายนั่นเอง เลยต้องไปหาดอกไม้บุผาผานวิญญาณมาช่วยครับ แล้วทำไมถึงต้องใช้วิธียุ่งยากแบบนี้ทั้งๆที่คนที่มีความสามารถสามารถปิดชีพจักรพรรดิได้เลยต้องบอกว่าจักรพรรดิเองก็มีคนที่คอยดูแลอยู่เหมือนกันนั่นก็คือหมู่บ้านกระบี่สวรรค์หมู่บ้านกระบี่สวรรค์เนี่ยเขาในอดีตนั้นมีความสัมพันธ์กับบรรพบุรุษของราชวงศ์นี้ก็เลยเป็นข้อตกลงกันสุดท้ายเนี่ยทางหมู่บ้านกระบี่สวรรค์พอเติบใหญ่ขึ้นก็เลยคอยปกป้องราชวงศ์วายุคามเอาไว้ ก็เลยทำให้มีใครกล้าทำอะไรโจ่งแจ้ง ก็เลยต้องใช้วิธีแบบนี้ แต่แน่นอนว่าคนที่ทำแบบนี้เนี่ยก็คือเจ้าชายหรือลูกของจักรพรรดิเอง ที่อยากจะขึ้นครองบัลลังก์ พวกเขานั้นแย่งชิงกันโดยไม่สนหน้าพ่อตัวเองด้วยซ้ำไป หลังจากหลานเชียนเหลอเนี่ยที่เป็นลูกสาวเพียงคนเดียวคอยดูแลท่านพ่อของนางมาตลอด รู้ว่าไอ้เจ้าบุปผาผานวิญญาณเนี่ยมันคือสิ่งที่จะสามารถทำการช่วยชีวิตพ่อตัวเองได้นางก็เลยสั่งให้คนเนี่ยไปตามหามาทั้งจักรวรรดิจักรวรรดิขนาดนี้ยังไงมันต้องพบสักต้นแหละนะ ไม่ช้าก็เร็ว แต่ยังพูดไม่จบทางด้านของคนรับใช้ก็เลยเข้ามาแล้วบอกว่าตอนนี้ทางด้านลูกชายคนโตของหมู่บ้านกระบี่สวรรค์หรือมีชื่อว่าหลิงหยุนเนี่ยต้องการเข้าพบจักรพรรดิ ทางด้านเสี่ยวเซอร์กับทางด้านหลานเซียนเหลอเนี่ยก็รู้สึกตกใจเหมือนกัน ก็เลยถามไปว่าพวกเขามาเพราะว่าเรื่องที่ท่านป่วยหรือเปล่า หรือว่าต้องการดูว่าท่านเนี่ยใกล้ตายแล้วหรือยัง ทางด้านของจักรพรรดิเลยบอกว่าไม่ใช่เรื่องเหล่านั้นหรอก เนื่องจากว่าเรายังไม่ตาย ถ้าตราบเราเราตายแล้วเนี่ย ทางด้านของหมู่บ้านกระบี่สวรรค์จะลงมาดูแลจัดการเพื่อไม่ให้ทางด้านตระกูลเสี่ยวกับตระกูลอัคคีผ่านฟ้าเข้ามายึดครองการปกครองในจักรวรรดิแห่งนี้ ข้าคิดว่าพวกเขาน่าจะมาเพราะเทียบเชิญแน่ๆเลย เพราะเนี่ยมันช่วงเวลาที่จะมีการประลองแล้ว ทางด้านของเสี่ยวเซอร์เองสนใจมาก ทางด้านจักรพรรดิเลยบอกอย่างนั้นตามหลานเชียนเหลอออกไป จะได้พบกับคนหมู่บ้านกระบี่สวรรค์ด้วย หลานเชียนเหลอเองอยากจะจัดการกับทางด้านกู่ชิวหงเนี่ยให้จบไป เพราะยังไงเขาก็เป็นคนที่วางปรสิตเอาไว้ในร่างของทางด้านจักรพรรดิ แต่จักรพรรดิบอกว่าใจเย็นก่อนอย่าเพิ่งแหวกหญ้าให้งูตื่น รอให้เรามีขุมกำลังมากไปกว่านี้ แล้วเราค่อยจัดการ ทางด้านหลานเชียนเหลอได้ยินแบบนี้เนี่ยตัวนางก็ได้บอกโอเคเอาแบบนั้นก็ได้ เดี๋ยวหลังจากเสร็จงานเรื่องแขกเหรื่อแล้ว นางจะทำการส่งคนไปที่สมาคมการค้าเดือนดับ เพื่อหาดูว่าพอจะมีเจ้าบุผาดังกล่าวนั้นหรือไม่ หลังจากทั้งสองออกมาพบกับริงหยุนแล้ว ริงหยุนก็รีบคารวะทั้งสองคน โดยที่ตัวเขานั้นไม่ได้แบ่งแยกฐานะของทางด้านเสี่ยวเซอร์ว่ามาจากตระกูลใดหรือสูงต่ำใดๆทั้งสิ้น เขานั้นเป็นคนสุภาพไม่มีความเย่อหยิ่งไม่มีความทะนง เหมือนกับคนที่มาจากตระกูลใหญ่ๆที่อยู่ในจักรวรรดิแห่งนี้ แต่เขานั้นกลับเป็นคนที่ค่อนข้างจะสุขุมและเยือกเย็นมากๆ ชางเย่ก็ได้บอกว่าพี่ใหญ่หยุนเราไม่ได้เจอกันนานแล้วนะ นานมากตั้งแต่ครั้งที่เราเจอกันครั้งสุดท้ายตอนนั้น ไม่คิดเลยว่าท่านจะมาเยี่ยมเยือน ถ้ารู้แบบนี้เนี่ยข้าควรจะเตรียมงานฉลองเอาไว้ท่านดีไหมล่ะ นี่ก็ผ่านมาสองปีแล้วตั้งแต่เราไม่ได้เจอกัน ต้องบอกว่าความงามขององค์หญิงเนี่ยไม่ได้น้อยลงเลยแม้แต่น้อยนะ แต่จังหวะนั้นเนี่ยก็มีเด็กอีกคนหนึ่งโผล่ขึ้นมา เด็กคนนี้เนี่ยค่อนข้างจะดื้อซนนิดหนึ่ง พูดขึ้นว่าท่านพี่นี่คือองค์หญิงใช่ไหมเนี่ยทำไมสวยแบบนี้ล่ะ ต่างจากที่ท่านบรรยายเอาไว้เลยนะ สวยมากกว่านั้นอีก นี่เจี้ยน้อยอย่าเสียมารยาทต่อองค์หญิงสิ ท่านองค์หญิงเราขออภัยด้วย นี่คือน้องชายของเราเอง ปกติแล้วไม่ค่อยออกมานอกหมู่บ้านหรอก ดังนั้นก็เลยไม่ค่อยรู้จักมารยาทสักเท่าไหร่ ต้องขออภัยแทนเขาด้วยนะ นี่พี่ใหญ่อย่าพูดแบบนั้นสิ ข้าอายุสิบหกปีแล้วนะ แทบจะเรียกเป็นผู้ใหญ่ได้แล้ว อีกอย่างเนี่ยองค์หญิงก็สวยจริงๆนะ ข้าพูดอะไรผิดกันล่ะ นี่เจี้ยน้อยเจ้าเองก็หล่อใช้ได้ในอนาคตสงสัยจะมีผู้หญิงเนี่ยมาตามติดเจ้าใช้เล่นเลยแหละในอนาคตมีหวังว่าพี่สาวคนนี้อาจจะได้ไปร่วมงานแต่งของเจ้าเนี่ยไม่เว้นแต่ละวันเลยก็ได้พอเจอคำหวานของหลานเชี่ยเหลอเข้าไปเท่านั้นแหละละลายเลยทีนี้เนื่องจากปกติแล้วเจ้าหนูเนี่ยไม่เคยจะออกมาจากหมู่บ้านไม่เคยพบผู้หญิงสวยๆพอพบผู้หญิงสวยเข้าหน่อยหัวใจก็ละลายในจังหวะนั้นเนี่ยก็เลยพูดว่าพี่หญิงท่านเนี่ยงามอย่างมากเลยเอาเป็นอย่างนี้ไหมท่านมาแต่งงานกับข้ามาเป็นภรรยาข้าอยู่ที่หมู่บ้านกระบี่สวรรค์กับข้าดีหรือไม่ เจี้ยน้อยอย่าพูดแบบนั้นสิมันเสียมารยาทต่อองค์หญิงนะถ้าเจ้ายังพูดเหลวไหลอีกแล้วก็ข้าจะไม่พาเจ้าออกมาจากหมู่บ้านกระบี่สวรรค์อีกแล้วนะจำคำพูดของข้าเอาไว้ ขออภัยด้วยองค์หญิงเจี้ยน้อยเป็นคนพูดเหลวไหลแบบนี้แหละท่านอย่าคิดมากนะนี่พี่ใหญ่อย่าพูดแบบนี้ดิท่านพ่อยังบอกเลยว่าข้าเนี่ยสามารถตัดสินใจด้วยตัวของข้าเองแล้วนะท่านแม่เองก็ยังพูดอีกว่าถ้าข้าเจอผู้หญิงที่ถูกใจแล้วก็ข้าสามารถบอกได้ทันทีเดี๋ยวทางหมู่บ้านสวรรค์เนี่ยจัดการส่งคนมารับตัวนางไปหลังจากนั้นเนี่ยก็จะแต่งกายเป็นภรรยาของข้าเลขอย่างเนี่ยพี่หญิงเนี่ยก็พูดจาน่ารักกับข้าด้วยนะแปลว่านางเองก็ชอบข้าเหมือนกันใช่ไหมล่ะพี่หญิงน้องเจี้ยข้าว่าเจ้ายกเลิกความคิดแบบนี้ดีกว่านะบังเอิญว่าพี่หญิงเนี่ยไม่ได้ชอบเจ้าแน่นอน เป็นเพราะอะไรกันทำไมถึงไม่ชอบข้าไหนบอกว่าข้าน่ารักไงล่ะ เหตุผลงั้นง่ายมากก็เป็นเพราะว่าพี่หญิงของเจ้าเนี่ยนะมีคนที่เขารักอยู่แล้วมีบุรุษในดวงใจอยู่แล้วไงล่ะดังนั้นเนี่ยนางจึงไม่รับรักเจ้า และบุรุษในดวงใจคนนั้นเนี่ยเป็นใครกันข้าอยากเห็นเหลือเกินใครที่กล้าแย่งพี่หญิงกับข้าแบบนี้ท่านแม่เคยบอกว่าถ้าเป็นสิ่งของเราสามารถยอมกันได้แต่ถ้าเป็นสตรีที่ตนเองรักเนี่ยต่อให้นางเนี่ยจะถูกอีกคนเนี่ยแย่งไปก็ต้องใช้วิธีแบบบุรุษเพื่อแย่งนางมาข้าจะท้าประลองกับมันและกำจัดมันทิ้งซะแล้วแย่งพี่หญิงมาเป็นของข้าเพียงผู้เดียวเรื่องนั้นเจ้าไม่ต้องไปหาไกลหรอกก็ยืนอยู่เบื้องหน้าเจ้านี่ไงข้าเนี่ยแหละแน่นอนว่าเจ้าอยากเห็นหรอก็เลยจัดการจับมือไปทีหนึ่งทำให้ทางด้านของเจี้ยน้อยเนี่ยเดือดดาลขึ้นมาเลย เจ้าเจ้าถึงกับเป็นเจ้านี่เองจับมือพี่หญิงด้วยนะแม่คนอย่างเจ้าหล่อก็ไม่หล่อไม่คู่ควรกับพี่หญิงหรอกนะเอาไปอย่างนี้แล้วกันข้าจะต่อสู้กับเจ้าเพื่อชิงพี่หญิงมาเป็นของตัวข้าเองใครกลัวเด็กแบบเจ้ากันล่ะข้าจัดการให้เจ้าเนี่ยรู้สำนึกไปเลยถึงขนาดที่ว่างมหาฟันตัวเองไม่เจอด้วย เจ้าตีนก็เลยพูดว่านี่เจ้าหยุนเซอร์เจ้าจะมาลองกับมันกันหรือเจ้าเด็กเจี้ยหลินคนนี้เนี่ยอายุมันน้อยก็จริงนะแต่พลังของมันไม่ได้น้อยตามอายุด้วยนะตอนนี้เนี่ยมันอยู่ในขั้นลมปราณจิตขั้นสามเข้าไปแล้วนะเว้ย พอได้ยินแบบนั้นเนี่ยทางด้านหยุนเซอร์คิดในใจว่าหมู่บ้านกระบี่สวรรค์แม่งมีแต่ตัวประหลาดจริงๆขนาดเจ้าเด็กนี่อายุเพียงแค่สิบห้า สิบหกยังบรรลุถึงระดับนี้ จัสตินก็เลยยังอธิบายต่อไปว่าวิทยายุทธที่มันฝึกเนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะเว้ยวิทยายุทธที่มันฝึกเนี่ยสามารถต่อสู้ข้ามระดับได้ถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยจะเป็นเพียงแค่ขั้นลมปราจิตขั้นสามก็ตามแต่ถ้าเกิดต่อสู้ขึ้นมาระดับสูงกว่าโอกาสแพ้ก็มีสูงและเมื่อเจ้าเนี่ยใช้ทุกอย่างที่เจ้ามีในตัวออกมาแล้วสามารถต่อสู้ขั้นลมปราจิตขั้นสามได้แต่เป็นระดับทั่วไปนะแต่ถ้าต่อสู้กับเจ้าเด็กนี่มีหวังว่าเจ้าเนี่ยได้น่วมแน่ พอเห็นแบบนั้นทางด้านหลินเจี้ยนก็เลยรู้สึกตลกกับพลังที่มีเพียงแค่ขั้นลมปราณจิตขั้นสามแท้จริงเท่านั้นกลับคิดจะประลองกับเขาซึ่งเขาเนี่ยมองว่าถ้าอยู่ระดับนี้แล้วก็เตรียมตัวกลายเป็นหัวหมูเชือดได้เลยเขาจะทุบตีให้หนักหนาสาหัสเลยแหละ ถึงเวลาที่เจ้าต้องแสดงอาวุธของเจ้าออกมาแล้วแหละข้าจะทำให้เจ้ารู้ว่าบุรุษที่คู่ควรกับพี่หญิงเนี่ยมีเพียงแค่ข้าเท่านั้นส่วนไอ้พวกกระจอกเนี่ยต้องหลบไปนะพอได้ยินแบบนั้นทางด้านของหลิงหยุนเนี่ยก็รีบดุขึ้นมาเลยว่าเฮ้ยเจียงน้อยอย่าก่อกวนได้ไหม น้องชายข้าเป็นคนที่ไม่คิดหน้าคิดหลังชอบทำอะไรหุนหันพลันแล่นท่านไม่ต้องลดตัวมาต่อสู้กับเขาหรอกเขาเป็นเพียงแค่เด็กคนหนึ่งเท่านั้นและที่นี่ยังเป็นพระราชวังอีกต่างหากเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ด้วยข้าว่าท้ายดีเนี่ยพวกเราเลิกแล้วต่อกันไหมต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างไปดีกว่านะแน่นอนว่าคำพูดของทางด้านหลิงหยุนนั้นเป็นการประนีประนอมแต่จริงแล้วเนี่ยเขารู้ว่าทางด้านหยุนเซอร์เนี่ยน่าจะแพ้กับทางด้านของหลิงเจี้ยนแน่นอนก็เลยอยากรักษาหน้าให้หน่อยเขาเรียกว่าถอยกันคนละก้าวแต่หยุนเซอร์กลับบอกว่าในเมื่อเขารักษาคำพูดตลอดเนี่ยและตอนนี้เขาก็ลั่นวาจาไปแล้วว่าเขาจะต่อสู้กับหลิงเจี้ยนดังนั้นเนี่ยเขาไม่สามารถคืนคำได้ผู้ชายพูดแล้วต้องไม่คืนคำนั่นแหละถือว่าเป็นยอดชายหลิงเจี้ยนเลยบอกว่าถูกต้องแล้วเราเป็นผู้ชายเนี่ยเราก็ต้องแสดงความเป็นลูกผู้ชายออกมาพูดแล้วต้องไม่คืนคำทำให้พี่หญิงรู้ไปเลยว่าเจ้ากับข้าใครเก่งกว่ากัน แต่อย่างหนึ่งที่หลิงหยุนเนี่ยพูดถูกก็คือที่เนี่ยเนี่ยเป็นพระราชวังถ้าต่อสู้กันรุนแรงเกินไปที่นี่อาจจะพังย่อยยับได้เอาแบบนี้แล้วกันเราตัดสินแบบง่ายๆสามกระบวนท่าเจ้าโจมตีสามกระบวนท่าถ้าข้าไม่สามารถรับได้ก็เท่าว่าข้าแพ้ตกลงไหม เฮ้คำพูดนี้นะไม่ได้ออกมาจากปากเจ้านะเจ้าเนี่ยพลังอ่อนแอกว่าข้าอีกเอางี้แล้วกันเนี่ยสามกระบวนท่าเนี่ยไม่จำเป็นหรอกข้าสามารถโจมตีเจ้าจนพ่ายแพ้และคุกเข่าขอโทษข้าได้ภายในหนึ่งกระบวนท่าแหละ ว้าวเจ้าหนูเจ้าเนี่ยคุยโวโอ้อวดเกินไปหรือเปล่าพี่ชายคนนี้เนี่ยควรจะให้เจ้าเนี่ยได้รับบทเรียนสักหน่อยเจ้าชอบคุยว่าเจ้าเนี่ยเติบโตแล้วเจ้าเนี่ยเป็นผู้ใหญ่แล้วเอาไปอย่างนี้แล้วกันถ้าเกิดข้าไม่ล่วงภายในหนึ่งกระบวนท่าที่เจ้าว่าและข้ายังสามารถสกัดสามกระบวนท่าที่เจ้าว่าอีกนะเจ้าจะทำอะไรหรือว่าเจ้าเนี่ยจะยอมคุกเข่าขอโทษข้าล่ะถ้าข้าไม่สามารถโจมตีเจ้าได้ภายในหนึ่งกระบวนท่านะข้าจะอ่านชื่อข้ากลับหลังและถ้าข้าโจมตีสามกระบวนท่าและเจ้ายังไม่ล้มเนี่ยข้าจะไม่ขอใช้ชื่อหลินเจี้ยนอีกเลย โอ้โห เอาเป็นแบบนี้แล้วกันในเมื่อเนี่ยเงื่อนไขพวกนี้เนี่ยมันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนหรอกเอาเป็นว่าถ้าข้าสามารถรับสามกระบวนท่าของเจ้าไม่ได้เจ้าก็สามารถขอพี่หญิงของเจ้าเนี่ยแต่งงานได้เลยหรือไม่งั้นก็พาแม่เจ้าเนี่ยมาสู่ขอไปเลยแต่ถ้าข้าสามารถสกัดเจ้าได้แล้วก็เจ้าต้องเรียกข้าว่าลูกพี่ต่อไปนี้เจ้าเป็นน้องชายของข้าข้าพูดอะไรเจ้าต้องเชื่อฟังทุกอย่างเอาแบบนี้ไหมกล้าหรือเปล่าถ้าไม่กล้าเนี่ยก็กลับไปซะข้าไม่อยากเสียเวลาต่อนะการเดิมพันแบบนี้เนี่ยข้าไม่ได้กลัวอยู่แล้วถ้าข้าเนี่ยแพ้ต่อเจ้าแล้วก็ต่อให้ข้าต้องเป็นลูกเจ้ายังได้เลยเว้ยไม่ได้กลัวหรอกนะ ลิงหยุนเนี่ยเริ่มเครียดก็ได้หันไปหาทางด้านของหยุนเซอร์แล้วบอกว่านี่น้องชายเอาแบบนี้แล้วกันนะเจ้าเนี่ยคิดให้รอบคอบการต่อสู้นี้มันไม่ยุติธรรมตั้งแต่เริ่มแล้วระดับเขาสูงกว่าเจ้าอีกอีกอย่างนึงเนี่ยถ้าเกิดเจ้าต่อสู้จริงๆนะเจ้าโอกาสแพ้สูงมากเจ้าคิดให้รอบคอบเรายังสามารถเลิกตอนนี้ได้นะขอบคุณท่านพี่หลิงหยุนมากที่ทำการเตือนข้าแต่ในเมื่อรับปากไปแล้วข้าก็ต้องสู้เอาละมาเริ่มกันเลยดีกว่านะ หยุนเซอร์ก็เลยเอากระบี่หนักออกมาพอกระบี่หนักออกมาปุ๊บเนี่ยโอ้โหสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือทางด้านหลิงหยุนเนี่ยเหมือนจะได้ยินชื่อเสียงของหยุนเซอร์มาพอสมควรว่าเป็นอัจฉริยะแห่งวังยุทธวายุคามที่ตอนนี้นครหลวงวายุคามเนี่ยกำลังพูดถึงมากนั่นก็คือหยุนเซอร์ โอ้มิผิดเลยข้าเนี่ยแหละหยุนเซอร์ข้าเนี่ยรู้สึกตื้นตันใจเหลือเกินที่พี่หลิงหยุนเนี่ยรู้จักชื่อข้าด้วยโอ้น้องหยุนอย่าพูดแบบนั้นสิตอนนี้นครหลวงเนี่ยไม่มีใครที่ไม่รู้จักเจ้าพอเรามาถึงเนี่ยเราก็ได้ยินชื่อเสียงของเจ้าทุกหัวระแหงของในเมืองหลวงเลยก็ว่าได้พวกเราสองคนก็เลยอยากเจอเจ้าเหมือนกันแต่ไม่คิดเลยว่าตอนนี้เนี่ยเจ้ากลับมาปรากฏตัวต่อหน้าได้ข่าวมาว่าเจ้าเนี่ยสามารถสู้ข้ามระดับได้อาวุธที่เจ้าใช้เนี่ยก็มีน้ำหนักเป็นพันกิโลซึ่งน้ำหนักนั้นเนี่ยหนักกว่ากระบี่ทั่วไปหลายเท่าตัวนัก เจ้าก็คือหลิงหยุนระดับเจ้าแค่นี้เองถ้าเจ้าพูดว่าเจ้ามีระดับแค่นี้และเจ้ากลายเป็นอัจฉริยะมันจะดูถูกเหล่าบรรดาอัจฉริยะที่อยู่ในเมืองเนี่ยมากเกินไปหรือเปล่าข้าจะให้เจ้ารู้ว่าอัจฉริยะแบบแท้จริงเนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไงเตรียมตัวรับมือให้ดีหลิงเจี้ยก็ได้ทำการโจมตีด้วยท่ากระบี่ของเขาใส่หยุนเซอร์แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือหยุนเซอร์สามารถใช้กระบี่หนักในการต้านรับการโจมตีเอาไว้ได้ และหลังจากนั้นเนี่ยทางด้านของหลิงเจี้ยนก็เลยพูดขึ้นว่าด้วยความแปลกใจมากเจ้าเองก็มีความสามารถนี่สงสัยข้าต้องจริงจังขึ้นมาแล้วสินะข้าเนี่ยต้องใช้กระบี่ที่รุนแรงมากกว่านี้ในการสยบเจ้าอ่ะโอเคครับวันนี้ก็พอเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเจอกันโอกาสหน้าคลิปหน้านะครับผม